เดี๋ยวเราไปวางกันแหปากท่อกันครับ ดูดิว่าจะได้ไหม มีนกด้วยอ่ะ น่าจะมีปลาครับ เหมือนน้ำเยอะกว่าหวาน มันมีขยะเยอะ อ่ะ มาอะไรก็ตัวเงือ หลังแห เหมือนได้แล้ว ปลาดิ้น ปลากด ปลาใหญ่ด้วย อุ้ย ปลากด 5 ตัว ปลาใหญ่2 ตัวปลากดตัวหนึ่ง ไปเดี๋ยวไปวางกันต่อ
อันนี้เราก็เจอปากท่ออีกนะคะหนึ่ง แล้วก็จะหว่านแหอีก เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะได้ปลาไหม
ได้ ฝีมืออะไรก็ได้ เห็นไหม เต็มแหเลย เดี๋ยวเราดูกัน
เหมือนปลากดเลยใช่ไหมหรือปลาเก็ต ปลาอะไร ปลาเก็ต วันนี้เหมือนวันนี้ปลาเข้า
มันเยอะ
ขากลับก็หว่านอีกได้นะ
ได้ แล้วมีควายเนี่ย ตัวใหญ่อ่ะ
โอ้
ไปค่อยค่อยค่อย ทำไปเห็ด แรงเยอะมากเลยอะ
อะไรนะ
แรงเยอะ ใช่น้ำมันเยอะกว่าเดิม
เออปลาก็เข้า เราไม่ได้ลองมาดูฝั่งนู้นด้วยอ่ะ
ไหน
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นน้ำลงคลองมันต้องรอน้ำฝนลงไหลลงจากนาเราไปดูได้
ไง ก็เดี๋ยวขี่วนไปก็ไปดู
เพราะว่าคลองเราจะฝั่งนู้น
ฝั่งไหนวะห้องไหนวะที่ตอนนั้นที่ละวันได้เยอะเลยอ่ะ
น้ำลงจากนาน้ำปลาเล่นน้ำใหม่
อ๋อ ทำปลาเห็ด
เนี่ยปลาเนี่ยนะจำได้เลยที่พี่หวานแหใหม่เนี่ย
ปลาสร้อย
ที่เองทอดได้กินอ่ะไอ้ปลาแดงๆเนี่ย
ทำปลาสร้อยเหรอ
แม่ ทำมะเขือ
อ๋อ ทำปลาเกลือเหรอ
ใช่
ไม่พอมื้อเลยเนี่ย สองโคมไม่พอมื้อเลยเนาะ
โคมเดียวนี่พอเลยอ่ะ
แล้วว่าเมื่อกี้โคมแล้วสอง
สอง
โคมที่ได้ปลา นี่น้ำนิ่งมากเลยอ่ะ จะได้ไหม
ปกติน้ำมันท่อนี้มันแรงมันเยอะยังมันไหล นั่นนะนั่นนะ
ทำไมไม่ไหลเลย นี่
แป๊บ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 
ที่ปลากระซิวขึ้นจ้ำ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 
โอ้ยเสียงน้ำไหล
เงียบมากเอ้ยขึ้น
แล้ว
ตัวหนึ่ง
เยอะ
สองตัว
70
ใช่เหรอ ปกติ
ปกติ
พี่ใช้กระดี่ตี
มันไม่เหล็กไงมันต้องเป็นกระดี่เหล็ก
ได้มากี่ตัว
ไม่รู้อ่ะ
หมดยัง
หมดแล้ว
ไป
เฮ้ย อะไรวะมอย
ปลาช่อน
ลูกปลาอะไร ได้ตัวเดียวเองนะ
เหมือนปลาว่ายน้ำเลย